สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม6ล้อจันทบุรีนะฮะ อยู่กับวันฝนตกนะครับ ไม่รู้วันนี้จะทำได้หรือเปล่า เมื่อคืนก็ค่อนข้างที่จะตกเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศ <laughs> ฝนตก ตอนเช้า วันนี้วันอะไรเนี่ย วันอาทิตย์ปะ วันอาทิตย์ที่7ปะ ลุงวันนี้วันอาทิตย์เปล่า
ฮะ
วันอาทิตย์เปล่าวันเนี้ย
เอ๊ะ
วันอาทิตย์เปล่า ใช่วันอาทิตย์ไหม
อะไร
วันอาทิตย์หรือเปล่า วันนี้วันอาทิตย์หรือเปล่า
เอ้าวันนี้
อ๋อ
แหมเมื่อวานเนี่ย ตามตัวไม่ทันเลยนะ
นี่นะครับ บรรยากาศฝนตกจะเละๆเลย
ไปเป็นร้อยค่ะ
ดูลุง งัด <laughs> เช็ดจระบีหน่อย อยู่ท่ามกลางสายฝน โปรยปลาย
วิ่งตามเป็นร้อยก็ไม่ทัน ไม่รู้จะรีบไปไหน
ไม่ได้เป็นร้อยไปแค่80เอง
โอ้ย
จริง
80เราก็ทันเลย
เอา80จริง โอ้ยขี่เป็นร้อยผมไม่กล้าขี่หรอกถนนลื่น
ถ้า 80ขนาดนั้นเราก็ต้องทันเพราะเราเหยียบไปก็เป็นร้อยไปแล้วไปแล้วหาย หายไปเลย
ข้อดี พูดถึงข้อดีของการเช็ดจระบีนะครับ
อะไรวะ ด่วนขนาดเลย
เวลาเราเข้าไปตีป่าหรือว่าเวลาเราย้ายรถแต่ละที่นี่มัน เวลาไปโดนเกี่ยวกิ่งไม้แล้ว
โอ้แม่งจระบีติดไปเต็มเลย
มัน กิ่งไม้มันไม่พาจระบีไปเลอะไปทั่วนะฮะ
ไม่เช็ดไม่ละกิ่งไม้หรือ
ขอถามข้อดีของการเช็ดจระบีหน่อยครับ
นี่ไง
ลุง
มันไม่เลอะเลยไง
<laughs> ไม่ใช่มันแค่ไม่เลอะอีกเหรอมันต้องมีมากกว่านั้นสิ
นี่ไง
มีไหม
นี่
มันแค่ไม่เลอะอีกเหรอ
ไม่เลอะ เช็ดแล้วไม่เลอะ
คือถามว่าเวลาเราไม่เช็ดเนี่ยคือสมมุติว่าเราไม่ได้ย้ายอยู่เฉยๆเนี่ยคือทำงานอยู่กับที่เนี่ยมันไม่เลอะหรอก แต่ถ้าเราไม่ได้เช็ดแล้วเราย้ายหรือว่าตีป่านี่ พวกกิ่งไม้ใบไม้พวกอะไรเนี่ยมันจะพาจระบีนั่นแหละไปเปื้อะหนุนยันแขนยันหัวยันกระจกยันอะไรเนี่ยนะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจระบีนั่นเลย
นั่นแหละข้อเสียของมันแต่ถ้าเราเช็ดมันก็ดูสะอาดสะอาดหน่อยไหม นี่นะครับมันดู ตามสลักตามอะไรเรา ก็ไม่ได้เช็ดทุกวันหรอกครับเพราะว่าอัดวันนึงแล้วก็เช็ด วันเว้นวันวะวันเว้นวัน
ปีนึงเช็ดที
นี่นะครับ บุงกีสียังติดอยู่ ก็คันนี้ออกมา3 ปีแล้วแหละ แต่ถึงว่าช่วงนี้มันไม่ได้โดนดินเนาะมัน สลักมันก็เนี่ยสลักเงาเงาเนี่ย ค่อนข้างที่จะแข็งนะ มันชุบเงา ใช้ได้นะสลัก SUMITOMO แข็งใช้ได้ ข้อเสียนะครับเนี่ยข้อเสียเนี่ยมันทำมา เห็นนะไอ้ช่วงเนี่ย แผ่นชิมมันบางมากเลย เนี่ยมันติดกันเห็นไหม ดูดิ คือ พอมันบางปุ๊บเวลา ลื่น
เดี๋ยวกูตกไปนู่นเลย
เวลามันหลวมอ่ะเกิดมันหลวมนิดนึงเนี่ยเวลามัน ตัวอาร์มเนี่ยมันให้ตัวได้อ่ะมันก็จะมาถูกับไอ้ตัวนี้ มันก็เกิดเสียงอิดอิดอัดอัด คือบางไปอ่ะผมว่าบางไปเนี่ยแผ่นชิมเนี่ย ติดกันไป อ๋อ จะลื่นลงทุกที่เลยเนาะ ก็สไลเดอร์ลงไปนู่นพอดีเลิกเลอะ โอ้ย ไม่รู้ทำได้เปล่ารอสายๆหน่อยรอดูฝนก่อนว่ามันหยุดหรือเปล่า
ตกไม่นะปล่อย
ตกไปป้อยนี่แหละแต่ตกทั้งวันก็เละไหม
ปล่อยมา
โอ้ลุงก็เช็ดถึงนะ
ไอ้ที่หมายนะ
ตัวใหญ่ ลุงก็เช็ดถึงบนเลย
คันนู้นน่ะเขาเล่นกันตายน่ะงานรออยู่เยอะ
<laughs> มันใช่เยอะแต่มันทำไม่ได้มันก็ต้องทำใจแล้วช่วงนี้ฝนตกอ่ะ
ไม่ได้ เขารอเขารอ
เขาก็รอไปเขารอไป
เขารอเขาบอกเขารอ
<laughs> เขารอ
เขารอ
ไปดูกันนี่นะ 3-4 คันเนี่ยไปลุมๆทำให้เสร็จ
จะรีบแกถามว่า ชื่อปุ๋ยทำงานยังไงมั่งบอกไม่รู้
ตัวนี้สงสัยไปโดนไม้แน่เลย
ใบไม้ใครทำ
ไม้ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ตูดดิที่เขาเอาใบไม้อย่างเงี้ยไปแปะที่ตูดของใบอ่ะ
อ๋อไอ้นั้นหกล้อถอยชน ออกมาผมเองแหละผมจอด ตักหินแล้วก็หกล้อมันถอยชนมันไม่ได้พิษที่ผมหรอกผมจอดเฉยๆเนี่ยนะหกล้อถอยมาชน
ทางใครอ่ะ
คันของ จะขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะว่า ถ่ายคลิปลง YouTube
เดี๋ยว
เราเอ่ยชื่อลงไปแล้วไม่ดี
รอ
ครับ
เราบอกก่อนเราที่เขาแก่
สัญลักษณ์ตัวนี้คือเดี๋ยว สัญลักษณ์ตัวนี้คือห้ามไปโดนอันนี้นะ <laughs> ใช่ป่ะ ห้ามไปโดนกระบอกเนี่ยมันร้อนไม่งั้นก็ห้ามไปอยู่ด้านหลังบุงกี เพราะว่าอาจเกิดอุบัติเหตุรุนแรง ถึงขั้นเสียชีวิตได้ ก็ ช่วงนี้ก็ถ่ายแต่รถตัวเองนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายรถ คนอื่นสักเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกไม่มีใครทำงานเลย <laughs> ฝนตกจอดกันหมดเลยไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหน <laughs> บุงกี ไอ้เหล็กดามหลังนี่ทียิบเลยนี่เป็นเหล็กเดิมๆอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนอ่ะ ยังโอ้แต่จะหมดแล้วเนี่ย ดู ที่แรกมันโผล่มายาวเนี่ยไอ้เหล็กพวกเนี้ยมันโผล่มาประมาณนี้เลยนะเนี่ยไอ้เหล็กตูดบุงกีเนี่ยไอ้เหล็กด้ามเนี่ยมันโผล่มาออกนอกบุงกีมันเลยเนี่ยดูไปหมดเลย โอ้ยใช้เวลาไป3 ปีหมดเกลี้ยงเลยทั้งสายทั้งหินทั้งดิน คิดดู3 ปีมันตักดินไปเท่าไหร่คิดดู ตักทุกวันน่ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะก็อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าไม่มี มาถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมวันอาทิตย์ วันที่ 7 ว่า จะทำยังไงได้ฝนตกขนาดนี้ ครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง6ล้อจันทบุรีนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ